ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดูวิธีการเพาะ เพาะเมล็ดเกาลักนะฮะ เกาลักที่ผมสั่งมานี่เป็นเกาลักประเทศจีนนะ จากประเทศจีน นะฮะ เนี่ย พันธุ์นี้ลูกจะโตนะฮะ เนี่ยลูกก็จะประมาณเนี้ย โต ทีนี้ผมจะมาเพาะดู ว่ามันจะเป็นยังไงนะ วิธีเพาะนะฮะ มันก็ไม่ยากนะ เราก็ไปซื้อนี่มานะ ซื้อกระถางนี่มา ซื้อกระถางนี่มานะ เนี่ยมองเห็นไหมกระถาง ซื้อกระถางมาแล้วก็ทำลักษณะเหมือนผมเนี่ย คือมาแขวนใส่กระถางใส่ไอ้โครงพลาสติกตัวนี้นะ <coughs> ครับโทษครับ โครงพลาสติกตัวนี้ เสร็จแล้วเราเอานี่นะ อันนี้คือใบก้ามปู ใบก้ามปูมารองกระถางก่อน พอมารองกระถางเสร็จเราก็เอาดินลง อ่า อ่าดินใส่ลงไปเลย ใส่ลงไปในกระถางนี่นะ ใส่ลงไปเลยนะ เนี่ย ที่เราใส่ใบก้ามปูนี่ไม่ใช่อะไรนะ เรากันเวลาเรารดน้ำเนี่ย น้ำมันจะเอาปุ๋ยเอาอะไรลง ผ่านลงไปหมดเลย อ่าลงไปข้างล่างหมดเลย ทีนี้ถ้าเปิดเราใบก้ามปูรองเนี่ย พวกปุ๋ยพวกอะไรต่างๆที่เราใส่ลงไปหรืออะไรเงี้ย ที่มันเป็นอาหารของพืชของอะไรเนี่ย มันก็จะยังอยู่ในนี้ มันก็จะผ่านลงไปเฉพาะน้ำอย่างเดียวนะ เนี่ย เนี่ยผมใส่ลงไป เอาดิน เอาดินลงไปใส่ให้ครบทุกกระถางนะ นี่คือวิธีการ เพาะเมล็ดเกาลักนะเนี่ย จริงมันก็ไม่ยาก จริงก็เพาะไม่ยาก เพียงแต่ว่าพอมันโตแล้วเราก็ย้ายกระถาง จากกระถางเพาะเนี่ย มาลงเป็นถุงพลาสติกก็ได้ อ่าเนี่ย เนี่ย พอเรา เราเพาะเสร็จนะ เราปลูกเสร็จเลยเงี้ยลงไปในกระถางเนี้ย เราก็พยายามเอาไว้ในร่มนะ เอาแบบลำไรลำไร ไม่ แดดโดนมั่งนิดหน่อยเลยเนี่ย ถ้าไม่โดนแดดแล้วก็ไม่ดี โดนนิดหน่อย เลื่อนมาเนี่ย ไปเลย ใส่ลงไปเลยนะ เอาดินใส่ลงไปในกระถางนี้เลย เราก็กดให้ ให้ลงไปแน่นนิดนึงนะ กดนิดนึงนะไม่ต้องแรงนิดนึง อันไหนคิดว่าน้อยก็เติมลงไป เติมลงไป เนี่ย เติมไป ถ้าใส่เยอะก็ไม่ดีนะเวลาลดลดน้ำเนี่ย มันจะกระเด็น ดินมันจะกระเด็นออกมา นอกกระถาง ก็ใส่พอดีพอดีนะ ครับเนี่ยประมาณนี้นะ ประมาณนี้ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนต่อมา ขั้นตอนต่อมา นี่นะ เมล็ดเกาลักเรามันเป็นอย่างนี้ เราจะให้มันงอกเร็วเกิดเร็วเราต้องกรีดมันหน่อยนะตรงนี้ กรีดปากตรงนี้นิดนึง เนี่ยตรงนี้นะตรงนี้ พูดง่ายๆคือ เหมือนมะพร้าวนะมะพร้าวก็กรีดกาบใบใช่ไหมนี่ก็เหมือนกัน นี่ก็เหมือนมะพร้าวเลย กรีดมาหน่อย ฮะ กรีดช่วยมาหน่อยฮะ เนี่ยกรีดแล้วเสร็จแล้วตูดตรงนี้รากมันจะขึ้นตรงนี้เราก็ เนี่ยเฉือนเฉือนมาหน่อย เนี่ย เฉือนเฉพาะตรงนี้นะฮะอย่าอย่าเอาออกเยอะนะ เอานิดเดียวตรงนี้ รากมันจะได้แทงออกมาง่ายหน่อยนะมันจะไม่เนี่ย เนี่ยทำอย่างนี้นะประมาณนี้ ก็ลงไปเลย นี่ก็เหมือนกันนะกรีดปาก ตูดมาหน่อย เนี่ยสูตรเนี้ย กรีดนี้ ครับก็ลงไปเลย นี่นะ อย่างนี้นะทุกวันทำนี้กรีดทุกวัน เนี่ยทำทุกวันนะทำทุกวัน ไม่ยากเลยนะวิธีทำ ไม่ใช่ว่าที่เราทำนี่นะฮะ มีสักยี่สิบเมล็ดเนี่ย มันจะงอกสักยี่สิบเมล็ดเมล็ดไม่ใช่นะ มันอาจจะมีเมล็ดที่เสียอยู่ จำนวนนี้ เนี่ยอันนี้งอกออกมารอแล้ว อ่าทีนี้เสร็จแล้วว่าเป็นเป็นว่าเสร็จพิธีนะ นี่นะมันก็จะได้เป็นอย่างนี้ เห็นไหมมองเห็นไหม เนี่ย ก็จะได้เป็นอย่างนี้ นะนี่คือการเพาะ เมล็ดเกาลักนะฮะ เสร็จแล้วเราก็จะ รดน้ำทุกวันนะเนี่ยรดน้ำทุกวัน มันก็น้ำน้ำมันไม่ขังนะ น้ำมันก็ผ่านตลอด เพราะดินนี้เราไม่ได้กดให้มันแน่นนะปล่อยไว้อย่างนี้ แล้วตูดกระถางก้นกระถางแล้วก็มีอะไรรองอยู่ ครับ คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะลองทำเหมือนผมเนี่ย แล้วผลลัพธ์ออกมายังไงก็ แจ้งกันมาหน่อยกันแล้วกัน ครับ สวัสดีครับ ฝากกดติดตามด้วยนะฮะครับสวัสดีครับ